ฝ่ายกรมกองต่างๆ ก็บอกว่าแถวนี้ดินมันไม่ดี ใช้ไม่ได้ ไม่ควรจะทำโครงการ ไม่คุ้ม แต่ว่าก็ได้พูดว่าดินไม่ดีนั่นเอง มีเยอะแยะในประเทศไทย ถ้าหากบอกว่าที่นี่ดินไม่ดี ไม่ช่วยกันทำ ลงท้ายประเทศไทยทั้งประเทศก็จะกลายเป็นทะเลทรายหมด เจ้าหน้าที่ก็เข้าใจ ก็เลยพยายามหาวิธีฟื้นฟูดินให้เป็นดินที่ใช้การได้
ในหนังสือมีบอกไหม ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง
มีครับ นี่ไง แนวพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินในประเทศไทย 1. ดินทรายต้องเพิ่มกันชนให้ดินก่อน
2. ดินเป็นหิน กรวด ทราย และแห้งแล้ง ต้องยึดดินและช่วยให้ชื้น 3. ดินดาน ดินแข็ง และดินลูกรัง ต้องสร้างของดีซ้อนบนของเหลว 4. ดินถูกชะล้าง ช่วยเหลือด้วยกำแพงที่มีชีวิต 5. ดินเปรี้ยว หรือดินพรุ ทำให้ดินโกรดโดยแกล้งดิน
อ้าวมอสมาพอดีเลยลูก
นี่ครับ มีอะไรครับพ่อ
วันนี้ปลูกผักช่วยพ่อหน่อยนะ พ่อเพิ่งเตรียมดินเสร็จพอดีวันนี้
ครับ โถพ่อจะทำไปทำไมเนี่ย ทำไมไม่ขายที่ไปซะ คนรอซื้อก็เยอะแยะ พ่อจะได้มีเงินส่งเรียนสูงๆไง ผมจบมา ผมก็เลี้ยงพ่อเองนั่นแหละ
ที่ตรงนี้เป็นที่ของปู่ย่าตายายของเรา เราโตมาจากที่ตรงนี้นะลูก
พ่อ บางทีก็โบราณไปนะ แต่ช่างเถอะ แล้วตอนไหนจะเสร็จเนี่ย
หมดทุนนี้ก็พอแล้วล่ะ
พ่อครับ ผมขอตังค่าหอกับค่าเทอมหน่อยครับ พอดีว่าเทอมนี้ผมว่าผมจะรีบจ่ายอ๋อ แล้วก็ค่าหนังสือด้วยครับ ส่วนตังอาทิตย์อ่ะ เดี๋ยวพ่อค่อยให้ผมทีหลังก็ได้
เดี๋ยวพ่อหายนะ ส่วนเงินอาทิตย์นะ ทำไมต้องให้โอน กลับมาเอาเองที่บ้านไม่ได้เหรอลูก
จะให้กลับมาบ่อยๆทำไม ร้อนก็ร้อน จะกินอะไรก็ไม่ได้กิน
ไม่เป็นไร ยังไงช่วงปิดเทอมก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านก็ได้นะ
มาทำไม มาดูที่รกร้างแห้งแล้งมาเมียเหรอ อย่าเลยพ่อ อายเขา
สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงการแก้ปัญหาดินเป็นกรดนะครับหรือว่าดินเปรี้ยว จากแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ทรงได้มีพระราชดำริให้เราได้ศึกษาเล่าเรียน ในวิธีต่างๆโดยจะมีอยู่5วิธียกตัวอย่างเช่นวิธีการแกล้งดิน มีใครพอจะทราบไหมครับว่าการแกล้งดินที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้ มีวิธีการทำแบบไหนบ้าง
ผมครับ การแกล้งดินนะครับผมตามที่ผมศึกษามานะครับมีอยู่3วิธีด้วยกันก็คือ 1. การใช้น้ำชะล้างความเป็นกรดเพื่อให้ค่า pH ในดินเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งสารละลายเหล็กและอลูมิเนียมที่เป็นพิษนะครับเจือจางลงจนทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ครับ 2. การใช้ปูนมาสำหรับภาคกลางหรือปูนฝุ่นรามดัดสำหรับภาคใต้คลุกเคล้าเข้ากับดินเพราะ ปริมาณของปูนนะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงของความเป็นกรดในดินครับ ส่วนตัวเลือกที่3นะครับก็คือการใช้ปูนควบคู่ไปกับการใช้น้ำนะครับชะล้างและควบคุมระดับน้ำใต้ดินเป็นวิธีที่สมบูรณ์ที่สุดและใช้ได้ผลมากที่สุดในพื้นที่ที่ซึ่งดินเป็นกรดจัดและรุนแรงและถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างว่างเปล่าเป็นเวลานาน
ทุกคนปรบมือครับ
เราอยากลองทำบ้างจัง จะได้ผลตามที่พระองค์ท่านสอนไว้หรือเปล่านะ
แล้วทำไมไม่ลองทำดูอ่ะ
เฮ้ย ก็บ้านเราดันอยู่ในเมืองนี่สิ ไม่มีที่ดินแม้แต่ทดลองทำด้วยซ้ำอ่ะ
บ้านเรามีที่ดินอยู่นะ เห็นพ่อกำลังศึกษาและทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอดี
สำหรับวันนี้นะครับ ครูจะได้มอบหมายงานให้นักเรียนได้ไป ศึกษาสภาพดินในพื้นที่ของตัวเอง
เฮ้ย
ว่ามีลักษณะเป็นดินลักษณะเช่นไร
พอดีเลย พ่อกับหมอกำลังทำเรื่องนี้อยู่ใช่ปะ
แล้วให้จับกลุ่
พาเราไปดูหน่อยสิจะได้ทำงานส่งครูด้วย
มละ2 คน
ถ้ามิ้นสนใจ
นะครับนำตัวอย่างของดิน
เราพาไปดูที่บ้านก็ได้นะ จะได้ทำงานส่งครูด้วย
มา ให้
งั้นเราทำงานคู่กันเลยดีกว่า
เพื่อนๆได้ เปรียบเทียบดูว่าดินในพื้นที่ของตัวเองเป็นอย่างไร
แล้วเราจะไปวันไหนดีหรอ
งั้น
นะครับงั้นก็สำหรับวันนี้ก็
ไปพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
อืม โอเค โอเคไปพรุ่งนี้เลยก็ได้
พบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เราทานอะไรกันมาหรือยัง เดี๋ยวพ่อไปหาของอร่อยๆให้กินนะ
ไม่เป็นไรครับพ่อ เดี๋ยวผมออกไปซื้อข้างนอกเข้ามากินดีกว่า
จะไปซื้อทำไม ของในสวนเรามีตั้งเยอะแยะ รอแป๊บนึงนะ มาแล้ว
เอ้าพ่อ สภาพพื้นที่บ้านเราแบบเนี้ย ปลูกต้นไม้แบบนี้ได้ด้วยเหรอพ่อ
ถ้าเราศึกษาและพัฒนาหน้าดินให้ดี เราจะสามารถปลูกอะไรอีกได้ หลายอย่างเลย
เรื่องนี้ไงที่เราต้องการมาศึกษาพอดี เดี๋ยวมอสพาเขาไปดูสวนของพ่อหน่อยนะ
ได้สิ เดี๋ยวเรากินหมดนี่แล้วเราก็ไปกันเลย
อ๋อโอเค คุณพ่อคะ ช่วงนี้อ้อยกับมันราคาดีมาก ทำไมคุณพ่อไม่ปลูกเหรอคะ
นู่น เพราะว่าจะปลูกที่ตรงนู้น แต่ว่าปลูกพืชสองชนิดนี้มันจะมีปัญหา ทำให้ดินเสื่อมสภาพเร็ว พ่อเลยยังไม่ทำ พ่อต้องศึกษาทฤษฎีต่างๆในการแก้ปัญหาเรื่องดินเสื่อมสภาพ โอเคเดี๋ยวพ่อกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินเดี๋ยวจะมืดซะก่อน นี่เทอมสุดท้ายแล้วเนี่ย พวกเราอยากไปเรียนอะไรต่อกันเหรอ
ที่บ้านอยากให้เรียนหมออะค่ะ แต่หนูเรียนไม่เก่งก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร แต่พอได้มาศึกษาในเรื่องการเกษตรแล้วรู้สึกชอบ ก็เลยว่าจะเลือกลงวิชานี้แหละค่ะ
และมอสล่ะอยากเรียนอะไร ถ้ามินเลือกเรียนภาคการเกษตรทำไมมอสไม่ลงเรียนด้วยกันล่ะลูก
ผมว่าจะเรียนสาขานี่แหละพ่อ เพราะคนในหมู่บ้านเราอ่ะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่เลยอ่ะ ผมเลยอยากนำความรู้ที่ได้เรียนมากลับมาพัฒนาหมู่บ้านเราครับ
ดีดีดี อิ่มกันหรือยังล่ะ เดี๋ยวพ่อไปส่ง มันจะมืดซะก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไปกัน